เอาละสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าตะลึงสุดๆเลยทีเดียวครับกับตัวเลข สิบหกจุดห้า ล้านคนดูผ่านทางฟรีทีวีครับมันเหลือเชื่อครับว่าประเทศไทยจะคลั่งไคล้กีฬาวอลเลย์บอลขนาดนี้เลยหรือถึงขั้นที่ ดีเจ Stari ครับ ดีเจระดับโลกที่มีส่วนกับการจัดการแข่งขันที่ประเทศไทยทึ่งแฟนไทยออกมาพูดแบบนี้กันเลยทีเดียวครับพร้อมจับตาสถานการณ์ล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงเอเชียเปลี่ยนไปแบบเกินคาดเวียดนามเครียดจัดอันดับโลกร่วงหนักแถมพูดไม่ออกกรณี เอฟ ไอ วี บี แบนตู้แช่กระทบตู้เย็นมีผลพวงยาวแน่ๆเพราะเวียดนามถูกตราหน้าใช้นักกีฬาชายร่วมทัพวอลเลย์บอลหญิงเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับพร้อมอัปเดตสถานการณ์ของสาวไทยเราด้วยแล้วก็มีข่าวนะครับโคโววีลีกเกาหลีใต้รายงานใหญ่ครับโมเม featuring โมมาจะช่วยไฮพาร์ทลุ้นแชมป์ลีกเกาหลีได้หรือไม่มาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปในทันทีครับของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับกับตัวเลขล่าสุดที่เปิดออกมาแล้วนะครับเรตติ้งทะยานฟ้าสุดๆเลยกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งแน่นอนเจ้าของลิขสิทธิ์ในประเทศไทยที่มีการถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีก็คือช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับล่าสุดเนี่ย พี พี ที วี ออกมาเผยตัวเลข ที่เรียกได้ว่าเหลือเชื่อนะครับเพราะว่า ตลอดการจัดการแข่งขันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายนเนี่ย รวมแล้วมีการถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีเนี่ย ยี่สิบแปด เกมนะครับทำสถิติ คนดู ทะลุถึง สิบหกจุดห้า ล้าน นะครับแค่ฟรีทีวีนะแค่ฟรีทีวีและเกมที่เรียกได้ว่า ทำเรตติ้งสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็คือเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมก็คือเกมที่ไทย ปะทะกับญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะนี่แค่ทีวีนะทีวีที่ยิงสดในประเทศไทยนะครับนี่ยังไม่นับรวมตัวเลขในระบบสตรีมมิ่งรวมไปถึงทางฝั่งออนไลน์ทาง YouTube ที่เรียกว่ามีรายงานว่าตัวเลขเนี่ยนะครับกระฉูดมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวมารอตัวเลขอย่างเป็นทางการอีกครั้งทางฝั่งออนไลน์เนาะแต่ทางทีวีเนี่ยก็เป็นการตอกย้ำที่ชัดเจนถึงกระแสนะครับของ วอลเลย์บอลในประเทศไทยนะครับกับทีมชาตินี่ก็มาเป็น top หนึ่งกับกระแสของแฟนวอลเลย์บอลเนี่ย ผมคิดว่าหนึ่งคนที่พูดได้กินใจสุดๆเนี่ย ก็คงต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ร่วมนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย มีรายงานออกมาว่า ดีเจ Stari ครับ ดีเจชื่อดังจากออสเตรเลียผู้สร้างสรรค์ความสนุกในสนามวอลเลย์บอลระดับโลกหลายรายการเนี่ยออกมาเปิดใจถึงประเทศไทยแล้วก็กองเชียร์ไทยหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโลกนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยนะครับโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวใจความสำคัญบอกว่าตั้งแต่วันที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกผมตื่นเต้นสุดๆประเทศนี้และผู้คนที่นี่มีคุณค่าเกินกว่าจะเป็นแค่จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวสำหรับผมเพราะว่าผมเคยใช้เวลาหลายปีในชีวิตที่นี่มันกลายเป็นบ้านหลังที่สองของผมและจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ดีเจ Stari บอกว่าขอบคุณสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย volleyballworld ที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของงานอันยิ่งใหญ่ที่สุด รองจากโอลิมปิกครั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานขอบคุณ สามสิบสอง ทีมที่สร้างการแสดงอันยิ่งใหญ่บนสนามแข่งขันโดยเฉพาะรอบ Final Four ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศระหว่างอิตาลีและบราซิลอาจถูกจารึกว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์และทั้งรอบชิงเหรียญทองและเหรียญทองแดงก็ต้องเล่นกันถึงเซตตัดสินเกมเหล่านี้จะถูกพูดถึงไปอีกนานและสุดท้ายขอบคุณแฟนๆที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้วันเวลาที่ยาวนานเหล่านี้พิเศษยิ่งขึ้นแฟนวอลเลย์บอลไทยคือหนึ่งในแบบฉบับที่ไม่เหมือนใครจริงๆนี่คือสิ่งที่ทาง ดีเจ Stari นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นขวัญใจนะของหลายๆคนด้วยนะครับออกมาเปิดใจถึงประเทศไทยของเรานะ เรียกได้ว่าได้รับคำพูดนะครับได้รับคำชื่นชมแล้วก็รู้สึกทึ่งมากๆเลยทีเดียวเท่านั้นไม่พอครับอีกหนึ่งกระแสที่กลายเป็นไวรัลไปโด่งดังถึงเวียดนามนะผมเพิ่งเห็นนะครับก็คือกระแส ของซาร่านุศราต้อมคำนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีมอบรางวัลนะครับโดยซาร่าเนี่ย ได้รับบทบาทเป็นผู้มอบรางวัลให้กับทีมชาติบราซิล ในฐานะที่จบอันดับสามของการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนาะ เวียดนามนี่ทึ่งมากกับชุดแต่งตัวของไทยที่พลิกคาดอะนะครับหลายคนคาดว่าไทยอาจจะ ใส่ชุดที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติแต่ไม่ใช่เลยครับ ไทยเปลี่ยนลุคเลยใช้ความเป็นอินเตอร์นะครับใช้นักกีฬาระดับโลกอย่างซาร่านะครับประสบความสำเร็จ อย่างสูงทั้งในฐานะทีมชาติแล้วก็ในระดับอาชีพเป็นตัวแทนจากประเทศไทยได้อย่างสง่างามนะซึ่งเนี่ยเป็นภาพสะท้อนหนึ่งที่เวียดนามก็อยากจะได้เหมือนกันการยอมรับจากนานาชาติในแง่ของความสง่างามณจุดๆนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นกระแสที่ยังคงเดินทางมาเรื่อยๆแหละและมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าแล้วมาขยายให้ฟังแต่ก็ต้องบอกเล่ากันแบบตรงไปตรงมาครับคุณผู้ชมกับสถานการณ์ล่าสุดที่กลายเป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควรในวงการวอลเลย์บอลระดับเอเชียเพราะว่าโอ้โห ญี่ปุ่น จบทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลโลกด้วยการเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้ทั้งเอเชียเนี่ยตะลึงแล้วก็ประหลาดใจมากเพราะว่า ญี่ปุ่นในช่วงสองปีหลังแข็งแกร่งมากนะครับ แล้วจีนเองเนี่ยนะครับศักยภาพอาจจะไม่ได้หล่นเยอะแต่ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าเก่าการมาของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลในย่านเอเชียไปในทันทีนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจว่า ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นแรงบันดาลใจเลยนะครับให้กับทีมในย่านเอเชียที่อาจจะไม่ได้ตัวสูงใหญ่เหมือนกับทีมจากยุโรปหรืออเมริกาใต้หรือมีทักษะสูงๆอะไรทำนองนี้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังสามารถ เรียกว่าเกาะกลุ่มท็อปห้าของโลกได้อย่างน่าประทับใจแรงบันดาลใจนี้มันส่งต่อไปในหลายๆทีมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียจะเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย หนึ่งชาติที่ดูจะมีเอฟเฟกต์แล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากที่สุดก็คือเวียดนามนะครับเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในชาติที่ทำผลงาน เก็บ ranking นะครับสะสมของ เอฟ ไอ วี บี พุ่งทะยานขึ้นมาเนี่ยดีสุดผมเห็นเขาขึ้นมา top ยี่สิบเอ็ด ของโลกเนาะคือชนะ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 รัวๆเลยนะครับในยุคที่มีตู้เย็นแล้วก็ โฟร์ ที เป็นตัวนำทัพแต่วันนี้สิ่งที่ทำให้วงการวอลเลย์บอลเวียดนามดูจะเครียดและก็เป็นกังวลแบบพิเศษเลยก็คือณตอนนี้เนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยวอลเลย์บอลเวียดนามอาจจะอันดับโลกร่วงหนักกว่านี้อีกเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ดูเหมือนว่าตู้เย็นน่ะจะกลับมาเล่นในเวทีระดับโลกไม่ได้แล้วนะเกมนานาชาติเพราะว่า เจ้าตัวปฏิเสธที่จะตรวจเพศไปนะครับประกอบกับ โฟร์ ที เองเนี่ย วันนี้ก็เหมือนจะหมดก๊อกแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มไปโฟกัสกับการแข่งขันลีกอาชีพที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับทำให้เวียดนามเนี่ยรู้สึกเครียดและก็เป็นกังวลว่าอนาคตที่รออยู่ข้างหน้านะครับกับกลุ่มผู้เล่นระดับเยาวชนตู้แช่ก็โดนเขาเรียกว่าโดนแบนไปเลยนะครับเล่นระดับนานาชาติไม่ได้อีกนะครับก็เลยมีการคาดคะเนว่า ณ ปัจจุบันที่เวียดนามอยู่อันดับ ยี่สิบแปด ของโลกเนี่ยจริงๆอาจจะหล่นลงไปได้อีกแต่หลัก สามสิบ ปลายของโลกเลยนะครับถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปแถมล่าสุดนะครับสื่อเวียดนามเนี่ยยังออกมารายงานข่าวว่าพูดไม่ออกเลยนะครับหลังจากที่ณปัจจุบันเนี่ยกรณีอื้อฉาววอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลกที่ถูกยกเลิกผลการแข่งขันจากประเด็นที่ตู้แช่เนี่ยถูกตรวจพบนะครับว่ามีความผิด ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการจาก เอฟ ไอ วี บี แล้วก็ไม่มีการต่อสู้คดีความจากฝั่งสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับถึงขั้นที่สื่อออกมาตัดพ้อเลยว่า นี่ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่า สมาคมเวียดนามนิ่ง เอฟ ไอ วี บี นิ่ง ซึ่งทางฝั่งสื่อเวียดนามก็อนุมานชัด ว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนดูเงียบไม่เคลื่อนไหวไม่มีการต่อสู้ก็เหมือนกับเป็นการยอมรับอย่างชัดเจนว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามได้นำผู้ชายเข้ามาร่วมในทีมผู้หญิงจริง ซึ่งนี่คือความน่าอับอายที่จะกลายเป็นผลกระทบใหญ่แน่ๆเพราะว่าตู้แช่กระทบตู้เย็นและที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบหก เวียดนามจะอันดับโลกร่วงกว่านี้อีกเพราะว่าหลายชาติก็จองกฐินอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคาซัคสถานและที่สำคัญที่เปิดเผยออกมาแล้วก็คือเกาหลีใต้ ก็อยากจะล้างแค้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันยาวๆว่ามีรายงานออกมาว่า เอ วี ซี Nation Cup เนี่ย เจ้าภาพในปีหน้าก็คือฟิลิปปินส์ด้วยนะครับงานนี้เจอเก็บโจทย์ยาวแน่ครับเวียดนามรอได้เลยครับคุณผู้ชมเมื่อพูดถึงเวียดนามก็ต้องพูดถึงทีมสาวไทยของเราหน่อยเนาะล่าสุดเนี่ยมีการออกมามีรายงานเรื่องข้อมูลสถิติของสาวไทยในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ต้องย้ำนะว่าภารกิจยังไม่จบนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ยังเหลือ ซีเกมอยู่แต่ ซีเกมเนี่ยจะไม่คิดคะแนน ranking ของ เอฟ ไอ วี บี นะครับดังนั้นเนี่ยสามรายการที่ผ่านมาทั้ง วี เอ็น แอล นะครับ ซี วี League ซี วี League จริงๆเขาคิดคะแนนนะแต่เราไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาทับซ้อนกับ วี เอ็น แอล เราก็เลยไม่ได้คะแนน ranking นะครับแล้วก็ชิงแชมป์โลกล่าสุดเนี่ยสรุปผลงานอย่างนี้นะครับ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยไทยจบในอันดับรองบ๊วยของการแข่งขันนะอันดับ สิบเจ็ด นะครับแต่ว่ารอดตกชั้นเพราะว่าบ๊วยตกชั้นคือเกาหลีใต้นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไทยเราถือว่าโชคดีมากใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ตกชั้นนะโดยเฉพาะในเกมนัดสุดท้ายเนี่ยขอสองเซตกับแคนาดาแล้ว เราทำได้สำเร็จนะครับส่วนใน ซี วี League กับสองสนามที่ไทยแล้วก็เวียดนามเนี่ย ที่ประเทศไทยเราเป็นแชมป์นะครับแต่ที่เวียดนามเนี่ยเราเป็นรองแชมป์นะครับแพ้ ตบเวียดนามในเจนที่มีทีมผสมตู้เย็น โฟร์ ที เนี่ยนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้ตู้เย็นเนี่ยต้องตัดสินใจไม่ร่วมการแข่งขันระดับนานาชาตินะครับเพราะว่าตู้เย็นทำไปสี่สิบห้าแต้มนะอันนี้เข้าใจได้จริงๆเราน่าจะได้คะแนนแต่ว่าไม่ได้นะอันนี้ส่วนในชิงแชมป์โลกเราก็ยืนยันจบอันดับสิบสามนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจนะถ้าดูจากสองทัวร์นาเมนต์แรกทั้ง วี เอ็น แอล แล้วก็ ซี วี League เนี่ยนะครับเสียแชมป์ ซี วี League ครั้งแรกนะครับ วี เอ็น แอล จบรองบ๊วยเนี่ยโหในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหลายคน ลุ้นระทึกนะครับแต่เราก็เอาตัวรอดได้สำเร็จจบอันดับสิบสามของการแข่งขันซึ่ง คำถามสำคัญก็คือในซีเกมปลายปีนี้ เราจะยังคงเป็นแชมป์อยู่หรือไม่อันเนี้ยเป็นคำถามใหญ่แน่นอนซึ่งเวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นเองนะครับ ผมขอปิดท้ายแล้วกันกับข่าวสาวไทยหนึ่งท่านนะครับที่ตอนนี้เดินทางไปที่เกาหลีเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีรายงานของเกาหลีที่น่าตื่นเต้นก็คือในส่วนของโมเมธนัชชาสุขสดนะครับ โมเมเนี่ยเดินทางไปร่วมทัพไฮพาร์ทนะครับเพื่อจะลงการแข่งขันโคโววีลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนะครับโดยจากข้อมูลรายงานในเกาหลีตื่นเต้นมากเพราะว่าโมเมเป็นกำลังหลักของไฮพาร์ทกับทีมชาติอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะแต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยโหโมเมถือว่ามีชื่อเสียงมากๆและปีนี้เนี่ยโมเมจะได้มาร่วมงานนะครับกับทางตัวตบหัวเสาอันตรายนะครับอย่างโมมานะครับโมเม featuring โมมาโมมานี่ก็เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของสองวิภาวีสีทองนะครับสมัยเล่นอยู่กับฮุนไดฮิลสเตทนะครับตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ไฮพาร์ทเหมือนกันก็เป็น แนวรุกที่น่าสนใจนะโมเมโมมาคังโซฮาวีอย่างเงี้ยโหแล้วก็อย่างที่บอกว่าโมมาก็เป็น นักกีฬาระดับท็อปของลีกด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับลีกเกาหลีก็น่าสนใจน้องสองก็เพิ่งจะถ่ายรูปเปิดตัวกับสโมสรใหม่อย่างเรสปาร์คด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ